สวัสดีนะครับผม วันนี้ผมจะมาให้ชมนะครับผม รูปเหมือนตัดชิดหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ อันนี้ออกที่วัดบึงนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับผม ครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังนะครับผม นี่ด้านหลังก็จะตอกโค้ดนะครับ นี่แล้วก็รันหมายเลขกำกับนะครับผม รุ่นอายุยืนนะครับผม องค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ ซีลเดิมๆเลยนะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับผม หลวงพ่อคูณท่านจัดพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับ โดยให้สมเด็จเกียวนะครับผมมาเป็นคนจุดเทียนชัยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อรวยวัดตะโก หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว แล้วก็หลวงพ่อคูณวัดบ้านแพนนะครับผม ท่านก็มาร่วมเสกด้วยครับ ครับสำหรับหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าใช้มากเลยนะครับผม แถมราคาก็ยังไม่แรงนะครับผม องค์นี้แค่หลักร้อยกลางๆนะครับผม เป็นอะไรที่น่าเก็บมากนะครับ โดยเฉพาะเนื้อพิเศษอย่างเนื้อนวะอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ รูปหล่อตัดชิดหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ ออกที่วัดบึงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ขอบคุณนะครับ